จำหน่ายจอยเกม Xbox ของแท้สำหรับเล่นฟีฟ่าออนไลน์และเกมคอมพิวเตอร์ จอยเกมที่นักแข่งระดับประเทศเลือกใช้ JOYSTICKTHAI กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม หากใครกำลังมองหา coin ในเกมฟีฟ่า15 ฟีฟ่า16 และฟีฟ่า17 ทางเรามีจำหน่ายให้ในราคาถูกที่สุด FIFA 15 Thailand coins ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ จำหน่าย CODE GAME ของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ฟีฟ่าท้าเกรียนกับฟีฟ่า7 Pack to Glory ครับผมสำหรับตอนนี้นะต่อจากตอนที่แล้วกันเลยนะครับผมอยู่ในดิวิชั่นที่ 6 แล้วนะครับ แข่งไป 3 นัดนะครับผมชนะ 2 แพ้ 1 นะครับผมแต่แพ้เพราะว่าเจอคน
नहीं कुछ नहीं तू नहीं।
และนี่ก็คือทีมของผมในตอนนี้นะฮะ เนื่องจากตอนที่แล้วนะครับผมเราเปิดไม่ได้ใครดีๆเลยนะ 11 ผู้เล่นตัวจริงก็ยังยึดตามเดิมนะครับผม โดยเฉพาะกองหน้าก็ยังเป็นคู่เดิมนะครับผมมีบาสซุยี่ลง 15 นัดยิง 7 ประตูครับ และก็คริสเตียงเบนเตเก้ลง 15 นัดยิง 14 ครับ <laughs> ส่วนกติกาก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมทีมที่ผมใช้ได้เนี่ยต้องเป็นทีมที่ผมได้จากการเปิดแพ็คเท่านั้นทำยังไงถึงจะได้เปิดแพ็คนะครับต้องชนะไปเรื่อยๆนะครับแล้วผลส่วนต่างประตูได้เสียเวลาที่ผมชนะนั่นก็คือเราได้เปิดแพ็คตามนั้นนะครับตอนนี้เราก็ยังคงไม่แพ้ใครนะครับผมแต่ถ้าตามสถิติก็แพ้แล้ว1นัดจาก
नहीं कुछ नहीं तू नहीं।
โอเคนะครับผมเราไปลุยกันเลยดีกว่า let's go คู่ต่อสู้คนแรกของเรานะครับผมมาลุยอุ้ยแฮร์รี่เคนเทียววอลคอตกองหน้ามันใครวะผมจำชื่อไม่ได้นะคุ้นๆอยู่นะครับผมแล้วก็บาเนก้านะครับผมคัวดูราโดนะครับผมใช้ได้ครับใช้ได้อู้ประตูเปรินไม่ค่อยเห็นใครใช้นะเปรินนะครับ นี่ไงโอ้โหหลุดมาแล้วครับผม เปิดมา เบนเตเก้โอ้โห อะไรวะ <laughs> จอเลยครับผมเบนเตเก้ เฮ้ยโอ้โหได้อยู่ว่ะได้อยู่มาได้ไงเนี่ยมาได้ไงวะ เอาเลยเบนเตเก้เรียบร้อย1-0แล้วจากคริสยองเบนเตเก้ครับผมโอเค1-0แล้วใช้ได้ครับผมเบนเตเก้แม่งเอ้ยโคตรคมเลยครับ อ้าวมารอเล่นกับเบนเตเก้เหรอจ๊ะ มันรอเล่นมาเน่ มาเน่เอ้ยแม่งวอลเล่เต็มตีนเลยโถเสียดายมากนัดนี้ผมเชื่อว่าเราไม่แพ้ครับเพราะอะไรครับเพราะเรามีมาเน่ครับ <laughs> เฮ้ยสวยละเบนเยดเดอร์มันชื่อเบนเยดเดอร์นี่ไงโอ้โห โอ้โห แม่งมาแบบ แฮร์รี่เคนมันแข็งครับ มันจับบอลก็โอตาเมนดี้เอาไม่อยู่เลยครับผมโห1-1แล้วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเนี่ย เฮ้ยสวยละ สวยละสวยละ สวยละ สวยละโอ้โหเบ้เฮ้ยกูตัวเซฟได้สวนคืนไหมเนี่ย ไม่ได้ว่ะ ไปเลย ไปเลยเบนเก้ เบนเก้ โอ้โหอีจาน <laughs> โดนบอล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 เต็มๆเอ้ยอะไรเนี่ย เสียวเลย ได้อยู่ยังได้อยู่ โอ้มันเตโร่ใจติด สวยแล้วกู อย่าเบนเยเดอร์ ชนไว้ โอเคลูกชอสวยงามโอ้โหสวยงาม เราจะเสียประตูหนึ่งไม่ได้เด็ดขาดไม่งั้นเราถึงแพ้ครับ ไปเลยเร็วดีก่อนหมดเวลาครึ่งแรกเอาหน่อย เอาหน่อย โอ้โหไอ้ทรงเดิมเลยอ่ะ ไม่ได้แก้เสียดายครับเสียดายมาก เฮ้ยเอามาเร็ว อาด้า ไปแล้วอาด้าโอ้โหแต่ยาวไปหน่อยอาด้าตุลาน สวย โอ้โห เย้ยจอเลยอะไรของมึงวะยิงโอ้โหตายละ ตายละ จานโอ้โหมันฟาวนะเพราะว่าผมจะยิงอยู่แล้วตะเกียมาขัดขาผมโอเคเอาละเว้ยเอาละเว้ยฟรีคิกเว้ยโซมะเหรอโอ้โหโซมะยิงฟรีคิก77เลยเหรอ โอ้โหแม่งสกัดจากเส้น ไปเลย ไปเลยมาเน่มาเน่มาแล้วมาเน่มาแล้วเราไม่แพ้เรามีมาเน่ มาเน่หมุนมา มาเน่จ่ายไหมโซมะโอ้โหโซมะจับแบบประดับประเดิกโซมะยิงติดอาด้าจับบอลอยู่อาด้าจะจ่ายแต่ว่าติดอีกไอ้เหี้ย โอเคเอ้ยเขาลงครับเขาโอ้โห เขาอุตส่าห์จะได้สวนอยู่แล้ว โอเคยังได้อยู่มากดดัน กันต่อเลยครับ แมคคาที่มาให้ลูกชอขึ้นมาขนาดนี้เลยลูกชอ ให้มอนเตโลคืน โซมาล็อกมา โอ้โห โซมาจะล็อกหลบอย่างกับเมสซี่แต่ว่าโดนจิ้มไม่ได้ลูกชอแบกมาจากเบนเยเดอร์ให้มอนเตโลเลี้ยงขึ้นมา มอนเตโลคืนมาคืนให้ลูกชอ ไม่เป็นไรตรงกลางมีช่อง โยนมาให้โซมะ ตอนนี้เราขึงเลยนะครับขึงเลยครับ ขึงเลยครับผมมามอนเตโล โยนตรงกลางมา โอ้โหไม่มีใครอีกแล้วทดเวลาบาดเจ็บแล้วนี่หว่าโอ้หมดเวลานะ1-1ครับเช็ดเป็ดคือเขาแบบเกมรับเขาเหนียวแน่นมากครับเจาะไม่เข้าเลยครับผมโอ้แต่ก็ถือว่าเล่นเก่งนะครับถือว่าเล่นเก่งครับคนนี้ถือว่าเก่งเลยนะมีฝีมือนะครับผมโอ้โดยเฉพาะเกมรับนี่เจาะไม่เข้าอ่ะ <laughs> ต่อไปมานัดที่2กันเลยดีกว่าครับผมมาก็บอกแล้วว่าอย่าประมาทนะคนตะกี้โอ้โหไอ้เหี้ยโอ้ย full team ลิเวอร์พูลครับ full team ลิเวอร์พูลครับอุ้ยแล้วมีมาเน่ด้วยชิบหายแล้วเขามีมาเน่แล้วเขาไม่แพ้ครับโอ้ถ้าแพ้มานี่ยุ่งเลยครับเนี่ย <laughs> เฮ้ยเจมิเนอร์โอ้โห โอ้โหมันตวัดเกือบได้ครับถ้ามันตวัดได้นี่ GG แน่นอนครับโดนแน่นอนครับไม่ถึงกับ GG หรอกแต่โดนแน่นอนครับ ไปเลยมาเน่ เราก็มีมาเน่เหมือนกัน มาเน่โยนมาให้บาซุยี่ เบนเดเก้โอ้โหเบนเดเก้อีกแล้วครับนัดนี้เบนเดเก้เป็นอะไรครับจอไปยิงติดเซฟคาริอุดดี้เฉยเลยชิบหายละ เสียบก่อนโอตามิดี้สวยงาม มอนเตโลให้โทนี่ครูซ โทนี่ครูซมาสวยงามแล้วโอ้โหโดนชนจาน โดนชน ไม่ได้เล่นบอลเลยนะไม่ได้ตั้งวิ เอาเลยดิวะโอ้โห โอ้ยิงเฉียวไปนิดเดียวครับ โอ้เสียดายโทนี่ครูซมีโอกาสจังหวะหนึ่งๆอุ๊ยเอาเลยอุ๊ย เอาเดี๋ยวก่อน โอ้โห เรียบร้อย แมคคาที่ครับผมโอ้โห ดูดิโอ้จริงจ่อๆติดเซฟคาริอูดี้แม่งเหนียวจริงมาดีว่ามันฉลับนะครับผม เลย เอาเชี่ยแล้วว่าน่าสึกไปปล่อยบอลไหล ไว้ถอกละ มาเน่เอาฟอร์มิโน โอ้โหพ่อแม่งสึกไปปล่อยบอลไหลมอนเตโลอ่ะ โอ้โหเกือบเจฟเฟอร์สันมอนเตโลสุดยอดครับ เจฟเฟอร์สันมอนเตโล เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย ลบเลนเรียบร้อยเลยชนแบบนั้นยังไงก็จุดโทษแน่นอนนะผมรู้เลยนะโอ้โหต้องยิงจุดโทษให้เข้าครับถ้าเข้านี่เราก็จะปลดความกดดันไปได้ โอเคโอ้โหพุ่งถูกทางแต่ว่าเรายิงเลียดๆนะครับผมเขาพุ่งสุดนะครับก็เลยเซฟไม่ได้นะครับผม2-0แล้ว มา นี่ไงโล่งเลยเรียบร้อยแน่นอนโอ้โหเป็นเจแก้อะไรวะ ไม่งั้นก็ 3-0 คูณสวัสดิ์ไปแล้วเนี่ย โอเคเอา <laughs> เสียวนะพี่โดนจุดโทษบ้าง เสียวโดนจุดโทษคืนโอ้โห สวนมาสวยงามมาแน่ โอ้โห แม่งไอ้ตอนแรกผมจะส่งให้ตัวไกลๆเลยนะส่งให้โซมะครับแต่ว่ามอนเตโลมันมารับบอลครับแต่ยิงลูกนี้ก็ถือว่าได้ลุ้นเหมือนกันให้อภัยครับให้อภัยครับ เฮ้ยแม่งเอ้ยแม่งเอ้ยได้เข้าทางกูเลยล่ะโอเคโอเคอุ้ย สวยละ อุ้ยเฟลนี่แย่งบอลเก่งมากครับผม นั่นไงเห็นไหมนะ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  ยิงแล้วนะโอ้โหคาริอุดี้ นี่ไง โอ้โหสุดปลายเท้าพอดีเอ้าคาริอุดี้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยไม่ได้ได้ไงวะ ไม่ได้ได้ไงวะ เข้า โอ้หมดเวลาครับผมโอ้โหได้2ประตูต่อ0นะครับผมไม่เป็นไรนะชนะครับผมได้เปิด2แพ็คใช่ไหมนัดที่แล้วเสมอนะผมก็เท่ากับว่าคลิปนี้เราได้เปิดแค่2แพ็คเท่านั้นนะฮะนี่เลยนะครับผม Premium Gold Pack นะฮะ2แพ็คครับแพ็คแรกมาลุยกันเลยดีกว่าจริงก็ไม่ค่อยหวังอยู่แล้วนะ <laughs> คือมันได้ยากครับ ใครเนี่ยดูดิบาฮิบาเต้ครับ <laughs> คนที่2บึ๊บมานอนแลครับ โอ้พอเหอะปีหน้าครับปีหน้า <laughs> โอเคแล้วครับก็จบกันไปแล้วนะสำหรับ Pack to Glory ในตอนนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์นะฮะและก็สามารถกดติดตามได้นะครับเพื่อชมฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนต่อไปสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ